เรียนธรรมสำนึกดีค่ะ ลูกๆทั้งหลาย ค่ะ เริ่มรู้สึกตัวก่อน เขม่าท้อง ยืดตัวขึ้น สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม ยืดตัวขึ้น ให้รู้เนื้อรู้ตัวตรงนี้ก่อนนะคะ มาสร้างความรู้สึกตัวให้ตนเองนะ แล้วเราจะเห็นภายใน การปฏิบัติธรรมต้องอยู่ภายในนะลูก ส่วนพิธีกรรมข้างนอกตามวัดวาอารามหรือสำนักโน่นๆนี่ๆที่มีกันอยู่ อันนั้นเป็นแค่ส่วนประกอบนะคะ เป็นกระพี้นะคะ เป็นกระพี้ ส่วนแก่นของ ธรรมะที่พระพุทธองค์ประทานคืออยู่กับตนเองให้เห็นสติปัฏฐานสี่ มีสติกับฐานทั้งสี่คือกายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมนะคะ นี่แหละ แล้วก็มีสัมมาสมาธิคือมีสมาธิอยู่ในฌาน1 2 3 4 เป็นฌานรู้เนื้อรู้ตัว ฌานที่สงบสงัดจากรูปรสกลิ่นเสียงภายนอกไม่มากระทบ กระทบได้แต่ไม่กระเทือนนี่นะคะ เรียกว่าฌานหนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว ปฏิบัติไปให้อยู่ในฌานสองคือเพื่อที่จะขุดเอาอนุสัยอะไรผุดขึ้นมานะคะ มันอยู่ในระหว่างกึ่ง หลับกึ่งตื่นหรือกึ่งความเป็นความตายเขาเรียกว่าเป็นภวังคจิตอยู่ในฌานสอง ตรงนั้นมันก็จะเกิดนิมิตจิตสังขารอะไรขึ้นมา ก็ทำให้เราเห็นอะไรมากมาย แต่ว่า ให้สักแต่เห็น ได้ยินก็สักแต่ได้ยิน รับรสอะไรก็แล้วแต่สัมผัสอะไรก็สักว่าสักว่า แล้วเราจะเข้าสู่เส้นทางธรรมได้ง่ายขึ้น ปฏิบัติต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันจะเข้าสู่ฌานสาม ฌานสามนี่มันจะเป็นสุขนะคะ ความสุขคือความดื่มด่ำอยู่ในรสพระธรรม มันจะสงบสงัดเลยนะคะ บางทีจะแทบจะหลับไปเลยนะ เขาเรียกว่าความสุข มีความสุขมากมาย แต่เราจะทำยังไงให้ออกจากฌานสามให้ได้ อาศัยลมหายใจ อาศัยเวทนาและความรู้สึกนะคะ ให้มันตื่นรู้ขึ้นมาใหม่ นะ เพื่อให้จิตเป็นหนึ่งเดียว เป็นเอกคตานะคะ เป็นเอกคตา เป็นอุเบกขากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ฌานสี่ต้องมีอุเบกขาเข้มแข็งแข็งแรง จิตเป็นหนึ่งเป็นเอกคตาเลยนะคะ ตั้งมั่นแน่วแน่อยู่ในวิปัสสนาเลยฌานสี่นะคะ มันอยู่ นะ เป็นฌานที่ทำให้รู้เนื้อรู้ตัวมีสติสัมปชัญญะอยู่ในฌานสี่ นะคะ ทำวิปัสสนาต่อตรงนั้นได้เลยนี่แหละ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีสองลักษณะคือสมถะและวิปัสสนา สมถะเนี่ยเป็นการทำจิตให้สงบตั้งมั่นแน่วแน่ เมื่อเราปฏิบัติฌานหนึ่งฌานสองผ่านไปแล้ว เข้าสู่ฌานสามจิตสงบแล้วนะ จิตสงบตั้งมั่นแน่วแน่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปฏิบัติต่อเนื่องไปนะคะ สูดลมกลั้นลมปล่อยลม ตรงนี้ไปจนเข้าสู่ฌานสี่ เป็นฌานที่มีจิตอุเบกขา มี จิตเอกคตาจิตตั้งมั่นที่อยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือเห็นนะคะ เห็นการทำงานของขันธ์ห้า เห็นการทำงานของนามและรูป เห็นการทำงานของนามและจิตกายและจิต แล้วอุเบกขานะ อะไรเกิดขึ้นอุเบกขาวางเฉย อะไรเกิดขึ้นอุเบกขาวางเฉย หรือภาษาคนก็บอกว่า เจ็บตรงไหนยิ้มให้มัน ปวดตรงไหนยิ้มให้มัน ทุกข์ทรมานจากจิตจากใจยิ้มให้มัน หรือกลับมาที่ลมหายใจ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมนี่แหละนะคะ ลูกๆทั้งหลาย พอเรามาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ปฏิบัติกับแม่มาระยะหนึ่ง ได้รู้จักอานาปานสติและวิปัสสนาพอสมควรนะคะ ปฏิบัติไปแล้วเนี่ย มันจะทุกข์ขณะที่ปฏิบัตินะคะ ทีนี้ พอเรา เห็นทุกข์เห็นอะไรแล้วอุเบกขาวางเฉยแล้วทุกข์มันจะดับไป พอมันดับไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นนิโรธนะ กิเลสของเราดับ ดับเล็ก ดับน้อย ดับเล็ก ดับน้อย นะ จนเป็นดับใหญ่ ดับใหญ่คือนิโรธใหญ่จิตรวมใหญ่ นะ ทำให้เรา นะสลบดับฟื้นขึ้นมาใหม่ มันจะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจนะ ของเราเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจให้ เข้าสู่สภาวะ จิตอิสระนะ จิตที่ไม่ยึดมั่นในร่างกายความเป็นตัวตนของเรามันก็หมดไป อย่างเมื่อวานนี้แม่ได้พูดถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะ สายเกิดทุกข์และสายดับทุกข์ เพราะเหตุนี้มีเหตุนั้นจึงมีนั่นแหละ เพราะเหตุนี้ดับไปเหตุนั้นก็ดับไปนี่แหละ แม่ก็ลำดับให้ทั้ง สายเกิดทุกข์และสายดับทุกข์นะคะ ขอให้ลูกลองไปฝึกฟังดูนะคะ ค่ะ ทีนี้แม่ขอประกาศตรงนี้เลยนะคะ มีลูกๆไปหาแม่ที่วัดพระเจ้าเรืองแสงหรือวัดดอยวังเฮือ แม่ย้ายมาอยู่ที่วัดพระธาตุบ่อส้ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ตั้งแต่ วันที่ 31 ธันวาคม 2566 ณ บัดนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ได้ประมาณ มกราคมกุมภามีนา ก็เกือบ3 เดือนแล้วนะคะ ก็มาพากันมาทั้งแม่ชีนอมและแม่ชีมั่นนะคะ พากันมาตั้งหลักปักฐานกันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าอนาคตเราจะอยู่ตรงไหนอีกเรื่องหนึ่ง อดีตเราก็ไม่โหยหา อนาคตเราก็ยังไม่ไขว่คว้า เอาปัจจุบันขณะนี้แม่อยู่ตรงนี้นะคะ ได้ทำคลิปให้ลูกๆได้เห็น ได้สัมผัสได้รับรู้นะ ก็ประกาศให้ทั่วกันเลยว่า แม่ไม่ได้อยู่ที่วัดพระเจ้าเรืองแสงแล้วนะคะหรือวัดพระธาตุดอยวังเฮือแล้ว วันนี้ลูกทำไปหานะคะก็ได้นำสังฆทานไปถวายแม่นะก็ไม่เจอก็ถวายคนที่อยู่นะวัดพระเจ้าเรืองแสงตรงนั้นแหละนะคะพระและก็ฆราวาส อยู่ตรงนั้นนะคะสองรูปสองนามกันอยู่ตรงนั้นแม่ชีแดงก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะบุญตรงไหนก็ถือว่าเราได้ทำแล้วก็ถือว่า เราสลัดของที่มีค่าของเรานะคะเป็น ถวายเป็นสังฆทานไปกุศลเกิดขึ้นที่จิตใจเราแล้วนะคะสลัดสิ่งที่เรารักเราห่วงแหนเราเห็นว่ามันมีค่านั่นแหละก็ทำให้เราได้กุศลนะคะ ขอให้ลูกทั้งลูกหยกและก็ลูก ชื่อธนิษฐานะคะที่มาหาแม่จากตากเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ เดินทางจากตากมาเลยนะคะไปหาแม่ที่วัดพระเจ้าเรืองแสงเดี๋ยวไม่เจอนะคะ ก็ไปถามนะคะฆราวาสโยมอยู่ที่นั่นนะคะ โยมที่พาผ้าไปบิณฑบาตนั่นแหละ ชื่อเพ็ญแสงนั่นนะเขาก็บอกว่าแม่มาอยู่ที่นี่ แต่ก็ไปที่นั่นเขาก็ได้ประโยชน์จากแม่นะคะก็คือก็ขอ อนุโมทนาบุญกับ น้องหยกกับน้องธนิษฐานะคะที่สร้างทานบารมีตรงนั้นอีก แม่ก็ถือว่าได้นำพวกเราได้ทำบุญทำทานนะคะสร้างทานบารมีนะคะ ที่ วัดพระเจ้าเรืองแสงที่นั่นนะศักดิ์สิทธิ์มากเลยหลวงพ่อเมืองหลวงพ่อคำแสนหลวงพ่อประสิทธิ์ นะคะที่สร้างวัดมาตรงนั้นท่านมรณภาพไปหมดแล้วล่ะแต่จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ของท่านยังอยู่ตรงนั้นนะคะปกป้องคุ้มครองผู้ที่ไปสักการะ อยู่ตรงนั้นแม่ก็สัมผัสได้อยู่ นะแต่ด้วยเหตุและปัจจัยนะคะก็ออกจากตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้นะคะไม่มีอะไรเที่ยงเลยลูกเอ๋ย เราจะไม่ยึดติดนะคะทั้งบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์นะคะ ก็ขอให้ลูกรับทราบไว้ว่าขณะนี้แม่มาอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะคะ เป็นวัดพระธาตุบ่อส้มอยู่ระหว่าง เขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมานะคะ น้ำมาจากเขื่อนกิ่วคอหมานะคะไหลมาจากเขื่อนกิ่วคอหมา ที่นี่เหมือนทะเลสาบเลย แล้วก็หนุนมาจากเขื่อนกิ่วลมนะคะ ที่อยู่ท้ายนะเขื่อนกิ่วลมนี่อยู่ท้าย ส่วนกิ่วคอหมาอยู่เหนือนะคะอยู่เหนือวัดพระธาตุบ่อส้ม ที่นี่เราก็เป็นที่พุทธอุทยานนะแห่งชาติของราชการนะคะตรงนี้ ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมของคณะพระและชีที่นี่นะคะ ที่นี่ไม่มีฆราวาสนะคะแต่ว่าใครที่จะมาปฏิบัติได้จะมาบวชก็ได้นะคะ มาใช้สถานที่ตรงนี้ให้เกิด อรรถเกิดธรรมให้เห็นตัวเองให้เห็นกิเลสของตัวเองเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์นะลองมาใช้ดูนะลูกๆทั้งหลาย การที่บอกแม่ว่าจะมาก็หลายรูปหลายนามอยู่นะคะ ขอให้ทุกคน นะ อธิษฐานไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญแม่แนะนำให้ทุกคนได้เข้าคอร์สวิปัสสนาคอร์สอานาปานสติ ของท่านอาจารย์โกเอนกา นะที่น้อมนำคำสอนมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย นะจากครูบาอาจารย์รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นจนมาถึงรุ่นพวกเรานะคะ ที่แม่นำมาแชร์ประสบการณ์นี่ก็เป็นพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถ่ายทอดโดยอาจารย์โกเอนกานี่แหละ แต่พอเราปฏิบัติแล้วนะคะเราเห็นธรรมแล้ว เราจิตอิสระแล้วก็เป็นธรรมะของเราเราก็แชร์ประสบการณ์ได้ นะคะเป็นการแชร์ประสบการณ์วิธีปฏิบัติของแม่นะคะ ธรรมะมันก็จะมีอยู่3ระดับคือระดับปริยัติ เราฟังก่อนให้เข้าใจนะคะตอนนี้ลูกฟังจะฟังจาก YouTube หรือครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะรูปไหนองค์ไหนก็แล้วแต่พอเข้าใจการปฏิบัติแล้วเนี่ยอานาปานสติและวิปัสสนาฟังก่อน จากนั้นพอเข้าใจแล้วนะคะ เห็นคล้อยตามว่ามีประโยชน์นะคะเพราะเห็นตัวอย่างปฏิบัติมาแล้วเนี่ยอิสระแล้วเนี่ยก็ลงมือปฏิบัติเลยนะปริยัติเราก็ได้ฟังแล้วนะคะ นะ โยนิโสมนสิการตามแล้วแล้วก็ลงมือปฏิบัติพอปฏิบัติได้ให้เห็นทุกข์เลยนะ พอเห็นทุกข์แล้วเนี่ยมันจะเห็นธรรมเห็นธรรมแล้วก็จะเห็นตัวเอง เห็นกิเลสเห็นบาปอกุศลเห็นสังขารเห็นโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละ นะก็จะเห็นตัวเอง ก็จะเกิดปฏิเวทคือความสงบสุขนะความสงบสุขจากความวุ่นวายจากโรคภัยไข้เจ็บจากความคิดจิตตสังขาร จากความโกรธความโลภความหลงนี่แหละนะคะอันนี้เขาเรียกว่าปฏิเวทนะคะคือความสงบสงัดจากกิเลส นิพพานก็คือกิเลสมันดับนี่แหละนิพพานแปลว่าดับ เย็น คือกิเลสมันดับไปแล้วมันก็เลยเกิดความเย็นเกิดความสงบนะคะ ก็เกิดการปฏิเวท ธรรมะจึงมี3ขั้นตอนนะคะคือเริ่มต้นตั้งแต่ปริยัติก่อนเรียนก่อนนะคะฟังก่อน ฟังเรียนหรืออ่านก่อนจากนั้นก็ มาฝึกปฏิบัติพอฟังเข้าใจแล้วน้อมนำคำสอนมาพิจารณาแล้วเข้าใจแล้ว ปฏิบัติเลยทีนี้สูดลมกลั้นลมปล่อยลมนะทำอานาปานสติและวิปัสสนาตามดูตามรู้กิเลสที่มันอยู่ข้างในร่างกายตั้งแต่กลางกระหม่อมถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า พอมันหมดแล้วมันดับไปแล้วเกิดนิโรธแล้วเราก็เข้าสู่ มรรคคือ เห็นทางเดินว่าโอ้เดินทางสายนี้คือทางสายศีลสมาธิปัญญาสายอริยมรรคมีองค์8ทาง8เส้นถึงเป้าหมายแน่นอนจิตอิสระแน่นอนกิเลสดับแน่นอนกิเลสนิโรธนะคะคือกิเลสตายไปแต่ตัวเรายังมีชีวิตอยู่นี่แหละใช้ชีวิตช่วงที่ เหลืออยู่เนี่ย เผยแผ่ธรรมะต่อเลยนะคะบอกต่อแนะนำต่อแชร์ประสบการณ์ต่อนี่แหละวิธีไหนก็ได้แล้วแต่เทคนิควิธีการของแต่ละรูปแต่ละนาม ถ้าใครที่จิตอิสระแล้วเห็นธรรมะแล้วรู้จักแล้วเนี่ยก็ถือว่า เป็นผู้ที่แนะนำสั่งสอนให้คนอื่นได้ปฏิบัติต่อได้เลยนะคะถือว่าเป็นผู้ที่เดินทางก้าว ล้ำพวกเราไปหนึ่งก้าวแล้วนี่แหละท่านก็สามารถที่จะมาสอนพวกเราได้อย่างนี้นะอย่างแม่ก็เห็นอรรถเห็นธรรมแล้วกิเลสของแม่ดับไปแล้วอิสระจากทุกข์อิสระจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วเนี่ยแม่ก็แนะนำให้พวกเราได้นะคะแต่แม่ไม่เป็นอะไรทั้งนั้นนะคะไม่ต้องมาเป็นอะไรทั้งนั้นเป็นแค่แม่ชีธรรมดานะคะ ก็จะทำหน้าที่ตรงนี้จนกว่าลมสุดท้ายนะคะหมดลมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น นะฉะนั้นขอให้ลูกทุกรูปทุกนามนะคะตั้งทิฏฐิไว้นะคะเป็นสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบ จากนั้นก็เดินตามสายอริยมรรคมีองค์8จนถึง นะสัมมาสติสัมมาสมาธินะคะเป็นข้อ6และข้อ7และข้อ8ข้อสุดท้าย ถึงปลายทางแน่นอนนะคะเข้าสู่จิตอิสระจิตนิพพานนะคะ โดยนิรันดรถาวรเลย ขอทุกรูปทุกนามได้เจอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าประทานมาทั่วทุกรูปทุกนามโดยทั่วกันนิพพานะปัจจโยโหตุ